สวัสดีจ้า สวัสดีคนวันพฤหัสบดีนะคะ พบกับส้มมะพยากรณ์จ้า ยังไงคนวันพฤหัส จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวหรอ ฮะ สัปดาห์นี้จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวหรอ มันยังไงไหนขอไพ่3ใบสิ ดวงรายสัปดาห์วันที่9ถึง15 เดือนกุมภาพันธ์ 2568 การเดินทางการค้นหาการเสาะแสวงหาการเริ่มต้นการผจญภัย ตัวเลือกข้อเสนอและโอกาสรวมไปถึงเรื่องของความสับสน The Tower จบเคลียร์สิ้นสุดสะสาง สิ่งใดที่ไม่ใช่จะออกไปจากชีวิต ดังนั้นเนี่ยใครที่กำลังสับสนวุ่นวายใจจะไปทางไหนดีจะซ้ายจะขวาจะเลือกอะไรใดๆก็ตามแต่ สัญลักษณ์ของไพ่ใบนี้แสดงว่าเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูกจัดลำดับความสำคัญได้ไม่ดี แต่มันมีไพ่ใบนี้หมายถึงสิ่งใหม่เริ่มใหม่การเดินทางการผจญภัยและเป็นไพ่ข่าวดีอาจารย์จะบอกว่าไม่มีสิ่งใดดีไปทั้งหมดและไม่มีอะไรเสียไปทั้งหมดไพ่ที่เสียคือไพ่ใบนี้ The Tower แต่ในมุมมองของอาจารย์อาจารย์มองว่ามันก็เป็นไพ่ที่ดีนะ The Tower เป็นสัญลักษณ์ของความชัดเจนไม่งงไม่สับสนไปไม่ไหวฝืนต่อไม่ได้จบสิ้นสุด ธุรกิจกิจการไปต่อแล้วเจ๊งระบบการจัดการไม่ดีไปเริ่มใหม่อาจจะไปทำธุรกิจใหม่แต่เป็นธุรกิจเล็กๆทำได้ง่ายๆไม่วุ่นวายไม่สับสนถ้าตรงนี้ไปต่อไม่ไหวล้มเลิกปิดกิจการแล้วไปทำอย่างอื่น อีกอย่างหนึ่งคืองานประจำไพ่แบบนี้โดนเลิกจ้างปลดออกจากงานกระทันหันโดนไล่ออกปิดบริษัทกระทันหันบริษัทเจ๊งตกงานว่างงานกับอีกอันนึงหมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ดีๆก็ตัดสินใจปุบปับหรือบางครั้งได้งานใหม่แล้วลังเลสับสนเผอิญมีเหตุกับคนที่ทำงานเก่าพอดีเลยตัดสินใจได้ง่ายจำไว้ว่าไพ่ The Tower จะเป็นไพ่ที่ช่วยเราตัดสินใจหรือพูดง่ายๆมันจะบังคับเราว่าต้องเปลี่ยนต้องไปอยู่ต่อไม่ได้แล้วอันนี้คือความหมายไพ่เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังสับสนกับชีวิตจริงๆไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่การเลือกการตัดสินใจเนาะค่อยๆเลือกกันแล้วกันไม่ต้องรีบเดี๋ยวเบื้องบนช่วยแต่ข้อเสียของไพ่ The Tower 1 มักจะมีความรุนแรงเกิดขึ้น 2 บางครั้งจะเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันช่วงนี้มีโอกาสเห็นผีฝันแปลกๆฝันกลางวันแล้วช่วงนี้ทำอะไรจะรู้สึกว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่าผีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ทำนองนี้สำหรับคนที่ทำงานหลายอย่างมานั่งจดบันทึกนะ ตัดตารางเวลาใส่ปฏิทินนะคะจัดเวลาดีๆจะได้ไม่เหนื่อยแล้วทำตามขั้นตอนหรือทำตามทีละขั้นตอนแล้วจะดีอาชีพใหม่ๆธุรกิจเล็กๆทำได้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์บรรเจิด ความรักเนี่ยใครที่มีคู่แล้วรู้สึกว่ายังไม่ใช่ มันจะมีความสับสนอะไรบางอย่างในใจ บางคนอาจจะตัดสินใจเลิกจบ หรือบางครั้งทุกคนอาจจะเคลียร์หรือแจ้งใจอะไรบางอย่างแล้วเริ่มต้นใหม่ แต่ไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่คนที่ไม่ใช่คู่กันอ่ะจะจบนะ มีโอกาสจบนะ แล้วความหมายของไพ่ใบนี้จะมีเรื่องของความวุ่นวายอะไรบางอย่างเกิดขึ้น บางคนมีตัวเลือก ถ้ามีตัวเลือกเยอะ ถ้ามีตัวเลือกมากอะไรใดๆก็ค่อยๆคิดนะคะ แล้วมันจะส่งผลต่อคนโสดด้วย คนโสดมันจะมีคนเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันมาเร่งรัดเร่งรีบ จะมีคนใหม่ๆเข้ามา แต่คนโสดก็ต้องระวังไพ่ใบนี้หมายถึงภาพลวงตา ดีจริงไหมมาหลอกลวงหรือเปล่า เพราะอยู่ดีๆมันมาแบบปุบปับฉับพลันมาแบบกระทันหัน จริงๆอ่ะการเจอรักครั้งใหม่ไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกติ แต่การเร่งรัดหรือรีบร้อนในความสัมพันธ์จะมาวิวาสายฟ้าแลบเจอกันไม่กี่วันขอแต่งงานเลยอะไรทำนองนั้น ก็ไม่ค่อยสนับสนุนสักเท่าไหร่นะ เอาใจช่วยสำหรับคนมีคู่และเตือนสติสำหรับคนที่โสดนะคะ วันพฤหัสบดีเรื่องเงินมีได้มีเสีย เพราะมีข่าวดีเรื่องเงิน แต่ก็มีเรื่องเสียตังค์สัญลักษณ์ของไพ่ใบนี้ของที่ไม่คิดว่าจะเสียก็เสีย ต้องซื้อใหม่ ต้องซ่อม ต้องอะไรแบบนี้ อุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ มือถือโน้ตบุ๊กอะไรใดๆต่างๆ ซ่อมไฟในบ้าน ซ่อมรถนะคะ เลขทะเบียนรถ เลขทะเบียนบ้าน เลขบิล เลขใบเสร็จเหล่านั้นที่เราเสียตังไป ที่เราจ่ายตังไป ก็อาจจะให้โชคให้ลาภ พูดทำนองเดียวกันก็คือ เขาเรียกว่าทุกขลาภ เสียเงินไปแล้วได้เงินมา ได้เงินมาแล้วต้องจ่ายไป แต่ก็อยากให้สำรองเงินนะ เพราะว่าเรื่องแบบนี้บางทีเราไม่คิดว่าจะต้องจ่าย ไม่คิดว่าต้องเสียอะไรแบบนี้เนาะ แต่ก็มีข่าวดีเข้ามา ส่วนเรื่องของคนที่กำลังจะเริ่มต้น อยากจะทำอะไร ธุรกิจใหม่ อะไรใหม่ๆ เอาเป็นร้านเล็กๆก่อน ใช้คตินกน้อยทำรังแต่พอตัว แล้ววางระบบการจัดการการเงินให้ดีๆ รู้ว่าอะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็น ถ้าไม่จำเป็นเก็บเงินไว้ก่อนนะ วางระบบให้มันดีๆ แล้วอย่างที่บอกว่ามันมีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับหรือผีอะไรพวกนี้เข้ามา เธอขอโชคขอลาภเขาได้นะ ทำบุญนะคะ ช่วงนี้เสริมดวงเลยนะ ซ่อมแซมบูรณะปฏิสังขรณ์นะคะ สร้างตึกสร้างอาคารบูรณะวิหารโบสถ์เจดีย์ หรือใครจะเสริมดวงนะ นี่ค่ะ ไพ่ดวงมันเสียเงินเนาะนะคะ แต่ก็มีโชคมีลาภอยู่ อาจารย์ก็จะแนะนำตัวนี้ค่ะ พญานาคช่วยได้ในเรื่องของความรักและการงาน ความรักสำหรับคู่ที่กำลังจะแตกหักแตกแยกรักใคร่กลมเกลียวกอดเกี่ยวกันไว้ ยกเว้นไม่ใช่ก็บายบายเนาะ อันนี้ก็คงช่วยไม่ได้จริงๆ ไพ่เนี่ยมันจะมีเรื่องของการแตกแยกแตกหักทะเลาะเบาะแว้งกับที่ทำงานด้วย อันนี้ก็เสริมความสามัคคีค่ะ รักใคร่กลมเกลียวกอดเกี่ยวกันไว้ เปลี่ยนจากศัตรูให้กลายเป็นมิตรรักกันกอดกันนะคะ <coughs> เสริมดวงการเงิน เพราะมีดวงจะเสียเงินไพ่ใบนี้ เสริมดวงเรื่องของ <coughs> การจะเสียตังค์ ช่วยให้มีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตายสำหรับคนที่การเงินรั่วไหลเนี่ยเดี๋ยวก็เสียเดี๋ยวก็เสียเงินเดี๋ยวก็เก็บเงินไม่อยู่เนี่ยแนะนำบูชา อาจารย์แถมฟรีธูปปลดหนี้ให้ด้วยค่ะ ชุดนี้ 239 บาทส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทางแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ ทักแชทมาที่เพจ Facebook นะ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นห่วงก็คือเรื่องของเลือดตกยางออกนะ ระวังความร้อนของร้อนของมีคม ตกจากที่สูง ไฟดูด ไฟช็อต น้ำร้อนลวกน้ำมันกระเด็น ต้องระวังมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัว บริจาคเลือดบริจาคโลหิต แก้เคราะห์แก้เคล็ดทำหน้าทำศัลยกรรม ฉีดโบท็อกก็ได้นะ ส่วนใครอยากได้ไว้บูชาจริงๆอาจารย์แนะนำนะ เพราะว่าไพ่มันแตกหักแตกแยก แล้วไพ่เสียตังค์ มีไว้อุ่นใจเชื่อเถอะอาจารย์พกใส่กระเป๋าตังค์ตลอดเรารู้สึกว่าอุ่นใจช่วยได้ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะไม่ต้องมาด่าไม่ต้องดราม่านะ ขอคนที่มีบุญสัมพันธ์แล้วพร้อมจะรับเท่านั้นแคปหน้าจอนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ พิมพ์สาธุ 1771 ส่งกำลังใจให้คนวันพฤหัสบดี บุญรักษาเทวดาคุ้มครองและขอให้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น สิ่งใดไม่ใช่ก็จบก็เปลี่ยน ใครจะดูดวงส่วนตัวอาจารย์รับดูดวงด้วยไพ่ยิปซีเริ่มต้น 1 คำถาม 39 บาทค่ะ ทักแชทเพจ Facebook นะคะ สวัสดีค่ะ